รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนที่ตั้งใจในการเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆมาฝากท่านผู้ชมให้เห็นถึงการได้มีโอกาสทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีวันนี้เราไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดพระบรมธาตุวรวิหาร ตำบลชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท มาร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญ ในงานน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย เทิดไท้สองมหาราชจอมราชัน ตำนาน 1,400 ปีศรีชัยนาทนำโดยท่านเจ้าคุณพระราชวชิรกิจจาทร เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยข้าราชการ พ่อค้า และประชาชน ได้ร่วมใจกันจัดงานเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ กิจกรรมภาคเช้าเริ่มจากพิธีบวงสรวงพระบรมสารีริกธาตุ การแสดงระบำศรีวิชัย เพื่อถวายแด่พระเจ้าศรีธรรมโศกราช และพระนางเลือดขาว การแสดงระบำลพบุรี เพื่อถวายแด่องค์เจ้าสามพระยาผู้ครองเมืองชัยนาท พิธีบวงสรวงดวงวิญญาณบุรพกษัตริย์ พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตเจ้าวาดทุกองค์พิธีห่มผ้าพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาท พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ จากนั้นชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ชมผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดชัยนาท สำหรับกิจกรรมในภาคบ่าย เริ่มจากการเทศน์พระคาถาพันเทศมหาชาติ ชาดกทรงเครื่อง การแจกทานแก่พระพุทธศาสนิกชนผู้มาฟังเทศน์จากนั้นช่วงค่ำเป็นพิธีเปิดงาน ซึ่งในงานนี้ได้รับเกียรติจากนายวิทยา ชพานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และมอบเกียรติคุณบัตรให้แก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน จากนั้นชมการแสดงเพลงของพ่อ ลายศิลป์ผ่านเส้นเสียง การแสดงมินิแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติ พระมหากษัตริย์ผู้พลิกฟื้นแผ่นดินไทยตามรอยพระบาทเทิดไท้สองมหาราชจอมราชัน ผสมผสานการแสดงรำสี่ภาคและโขนนักเรียน รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ความสุขความสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมสาธุชน ที่ได้ ชมรายการส่องธรรมทุกท่าน อาตมาภาพพระราชวชิรกิจจาทร เจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท วัดพระบรมธาตุวันนี้ได้ จัดงาน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของร้นเกล้า ทั้งสองพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และ พระเวนทะปรมินทมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9ที่มี พระมหากรุณาธิคุณ อย่างมากมายต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ซึ่งพวกเรานั้น ได้พึ่ง พระบรมโพธิสมภารของทั้งสองพระองค์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดพระบรมธาตุวรวิหารนั้น ร้นเกล้าทั้งสองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จ มา เรียกว่ามากราบนมัสการพระบรมธาตุ นะ ถึงสองครั้งคือ ปี 2444 และปี 2449 และยังได้ ถวาย รอยพระบาท และยังได้มีพระพา ที่ประทับรับเสด็จของพระองค์ท่านและนอกจากนั้น อีกพระองค์หนึ่ง ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณต่อ อย่างยิ่งต่อวัดพระบรมธาตุคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ มีพระมหากรุณาธิคุณทรงยกฐานะ วัดพระบรมธาตุขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นโท นะนี่ก็และนอกจากนั้นพระองค์ก็ท่านก็ได้เสด็จมากราบนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุหลายครั้งด้วยกัน นะ ดังนั้นในเนื่องในมหา มงคลสมัย ที่คล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช อาตมาพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดพระบรมธาตุและพระสงฆ์ นิกรที่สำนึกในพระมหานิคุณ ของพระองค์ท่านก็ได้จัดงาน เทิดไท้ สองมหาราชจอมราชันขึ้นวันที่ 13 ตุลาคมปีนี้เป็นปีแรกโยมก็จะยามค่ำก็จะมีแสงสีเสียงตอนเช้าก็มีการบวงสรวงและลำเทิดถวายพระเกียรตินะแล้วก็ ตอนค่ำๆก็จะมีลายเส้นแสงสีเสียง นะนั่นก็เชิญชวนญาติโยมได้ ชมนะหรือมีโอกาสก็มากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับ ในงานต่อไปนั้นก็จะมีช่วงพิธี งานพระราชทานกฐินปีนี้กฐิน ก็จะจัดในวันที่2 พฤศจิกายนนะ โดยท่านสันใจ นะก็เป็นประธานรับพระราชทานมาทอดผ้า พระกฐินนะ และนอกจากนั้นก็จะมีงานลอยกระทงนะโยมนะปีนี้ก็จะจัดมีงานแสงสีเสียง อีกเช่นเคยก็เชิญชวนทุกท่าน มาร่วมกัน นะ เรื่องสร้างบารมี ตอนนี้สร้างพระบารมีสร้างพระนอนไว้ใหญ่19 เมตรก็38 ศอก ก็เรียกว่าพระนอนอุตมะมงคล นะ38 ศอกด้วยกันก็เรียกว่ามงคลศูนย์สุขคือมงคล38ก็ใกล้จะสำเร็จรุ่ล่วงแล้วนะ จะเชิญชวนท่านทุกท่านมาร่วมกัน สร้างพระนอนหรือว่าท่านใด มีวัตถุมงคลที่จะใหม่จะเก่าหรือว่ายังไงไม่พึงประสงค์อะไร หรือจะฝากไว้ในพุทธศาสนาเพื่อเป็นพุทธบูชา จะบรรจุพระก็เชิญนะโยมนะที่พระนอนอุตมะมงคล ช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสให้โยมได้ บรรจุพระได้นะ ก็ขอใช้โอกาสนี้เจริญพรเชิญชวน ประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านได้ร่วมสร้างมหาบารมี แล้วมากราบไหว้ขอพร พระบรมสารีริกธาตุ ที่วัดพระบรมธาตุนะเมืองชัยนาท แล้วก็สร้างพระนอนโดยช่วยกัน อาตมาขอ อนุโมทนาขอบคุณ ทางคณะผู้จัดรายการ ส่องธรรมและก็ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ชมรายการนี้ขออำนาจกุศลคุณงามความดีบารมีธรรม ของพระบรมสารีริกธาตุ และบารมีธรรมของหลวงปู่สุข บารมีธรรมของหลวงพ่อช้างจงประสิทธิ์ประสาทพร ให้คณะผู้จัดทำรายการส่องธรรม และญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข ได้ดีมีสุข มั่งมีสีสุขทุกท่านทุกคนเทอญ
กราบนมัสการท่านพระราชวชิรกิติยาธร ท่านเจ้าคณะจังหวัด ชัยนาทเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุท่านคณะกรรมการจัดงาน แขกท่านผู้ทุกท่านกับผมนายวิทยาชพานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทวันนี้ได้รับมอบหมายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทให้มาเป็นประธานน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยเทิดไท้สองมหาราชจอมราชันในวันที่ 13 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งพสกนิกรชาวไทยต่างน้อมจิตตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
พระธาตุ พิลา สี ย้อนรอยธรรม เป็นรอยทาง รอยความดี มีพัน นา สร้างแรงบุญ มา ราชา ราชา ริมหา ฟ้าเปิด น้ำเอือก แม่ดาว อยู่กลางตัว
ช่วงเวลาสั้นๆค่ะอยู่ที่ประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีแบบนี้เราพบกันแต่หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะนำความหลากหลายในเรื่องราวของการเดินทางไปร่วมทำบุญด้วยกันแบบนี้ท่านผู้ชมติดตามรับชมนะคะในทุกๆวันเสาร์และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยวันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418